สืบเนื่องมาจากการยื่น คำร้องต่อศาลนะครับของทนายตุ๋ยซึ่ง ได้โพสต์มาก่อนหน้านี้นะครับ ว่า จะยื่นคำร้องขอให้ศาลพิจารณาละเมิดอำนาจศาลผู้กระทำ สื่อมวลชนโซเชียลมีเดีย แล้วก็แฮชแท็กศาลจังหวัดนนทบุรี แตงโมนิดาแซนวิสาพัฒน์นี่เป็นแฮชแท็กนะครับ จะยื่นขอให้ศาลพิจารณา การละเมิดอำนาจศาล ในข่าวนี้นะครับเรียนให้ทราบว่าในเวลาตอนนั้นเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม ทนายตุ๋ยหรือทนายพรศักดิ์วิภาสอาภานนท์ ได้ให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ว่าจะมีการยื่นคำร้องในส่วนของกลุ่มพยานผู้เชี่ยวชาญก่อน และเตรียมยื่นในส่วนของทีมงานที่จัดจำลองเหตุการณ์รวมถึง ในครั้งนี้จะมีการยื่นให้ศาลพิจารณาการละเมิดอำนาจศาลในส่วนของสื่อมวลชน ไม่ว่าจะเป็นสถานีโทรทัศน์เพจดังรวมถึงผู้ประกาศข่าวและผู้รายงานข่าวด้วย อีกทั้งยังบอกทิ้งท้ายกับทีมข่าวด้วยว่างานนี้มีคนติดคุกแน่ อันนั้นเป็นคำพูดเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคมนะครับ แต่สิ่งที่ผมได้เตือนเอาไว้ในวันเดียวกันนะครับผมโพสต์ใน Facebook ในขณะนั้นนะครับเตือนเอาไว้นะครับเพราะเห็นว่า ทนายตุ๋ยก็ไม่ได้มีไม่เคยมีประวัติด่างพร้อย แต่เห็นท่านประกาศท้าทายแล้วก็เหมือนกับกึ่งข่มขู่ทำให้สื่อกังวลนะครับ ผมยืนยันว่าสื่อหลายแห่งมีความกังวล ว่าจะละเมิดอำนาจศาลหรือไม่ บางสถานีก็ไม่แน่ใจบางสถานีไม่จัดรายการแล้วเพราะเกรงว่าจะละเมิดอำนาจศาล ในฐานะที่ผมนอกจากทำหน้าที่เป็นคณบดีของสถาบันการศึกษาแล้วเนี่ยผมก็ยังทำหน้าที่สื่อมวลชนด้วย เห็นว่าเรื่องนี้สำคัญครับ เพราะการทำหน้าที่สื่อมวลชนนั้น มันเป็นนกลไกสำคัญในการจรรโลงสังคม ให้สามารถแสวงหาข้อเท็จจริงและความจริงสู่ทางสาธารณะ และทำให้คลี่คลายหลายประเด็นที่หลายคนสงสัย และข้อสำคัญคือมันเป็นสิทธิ และเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญทั่วโลกนะครับ ที่สื่อมวลชนในประเทศที่พัฒนาแล้วจะต้องได้รับการคุ้มครองในการทำหน้าที่ของตัวเอง ดังนั้นผมจึงเตือนเอาไว้นะครับในวันที่ สิบ มกราคมว่า ลองดูครับ ว่าทนายตุ๋ยจะฟ้องข้อหาละเมิดอำนาจศาลสำเร็จหรือไม่ ผมเตือนว่า งานนี้มีเดิมพันนะครับ ถ้าทำสำเร็จพวกเราก็ถูกปิดปาก และถ้าทำไม่สำเร็จ ก็ดูว่าการสนองกลับคืออะไร ผมเตือนเอาไว้แล้วนะครับ ผมเคยเตือนอย่างนี้ตั้งแต่สมัยคดีทนายตั้มนะครับ ให้กับทนายคนหนึ่งว่าการจะยื่นเอกสารสิ่งใดนั้น ก็ต้องระมัดระวัง ทนายท่านเชื่อท่านก็รอดนะครับ ผมเตือนเหมือนกันว่าถ้าท่านยื่นจะต้องเตรียมรับผลลัพธ์ที่ตามมา ซึ่งผมรู้และตระหนักอยู่แล้วว่าพวกผมไม่ได้ละเมิดอำนาจศาลและพูดมาโดยตลอด และวันนี้ในที่สุดแล้วเนี่ยเมื่อวานนี้ก็เกิดเหตุการณ์ยื่นคำร้องจริงๆนะครับสี่คนมีผมมีคุณอัจฉริยะคุณหมอธวัชชัยแล้วก็คุณณวัฒน์นะครับทั้งสี่คนนี้ถูกยื่นคำร้องต่อศาลว่าละเมิดอำนาจศาลพวกเราไม่เห็นคำร้องหรอกครับแต่พวกเราทราบจากข่าวแต่ผลลัพธ์ที่เมื่อวานออกมาเราก็ไม่รู้หรอกครับว่าผลลัพธ์เป็นอย่างไรเพราะว่าเราไม่อยู่ในกระบวนการพิจารณาเลยเราอยู่ข้างนอกแต่เมื่อวานนี้เรียนให้ทราบว่าทนายตุ๋ยซึ่งออกมาแถลงข่าวเนี่ยทำให้เกิดความคลุมเครือต่อไปครับทั้งๆที่มันชัดเจนแล้วทนายตุ๋ยหรือทนายพรศักดิ์วิภาสอาภานนท์เนี่ยออกมาแถลงข่าวเดี๋ยวผมจะแกะรอยให้ฟังคำต่อคำที่ทนายตุ๋ยให้สัมภาษณ์ว่าแปลว่าอะไรผมสรุปความตอนนี้ว่าศาลรับคำร้องของทนายตุ๋ยแล้วพิจารณาแล้วเห็นว่าพวกกระผมหรือพวกเราไม่ได้ละเมิดอำนาจศาลสื่อมวลชนอย่างผมก็ไม่ได้ละเมิดอำนาจศาลศาลจึงไม่ได้นัดไต่สวนพวกผมครับนี่คือคำสำคัญที่สุดแต่เมื่อวานคำแถลงเนี่ยมันไม่ตรงไปตรงมาและทำให้สื่อบางสำนักเนี่ยก็เข้าใจผิดเพราะความกำกวมครับผมเรียนให้ทราบอย่างนี้นะครับว่าเมื่อวานนี้ทนายตุ๋ยพูดคำแบบมีการซ่อนซ่อนประเด็นทำให้คนไม่สนใจและสื่อมวลชนก็ยังกังวลต่อไปนะครับว่าจะทำข่าวต่อไปหรือไม่มาดูทีละคำครับวันนี้ผมมายื่นคำร้องศาลขอให้ท่านพิจารณาเรื่องละเมิดอำนาจศาลวันนี้ศาลได้พิจารณาตามคำร้องของผมแล้วแปลว่าทนายตุ๋ยยื่นคำร้องต่อศาลแล้วว่าพวกผมละเมิดอำนาจศาลแล้วพูดต่อว่าเห็นว่าคำว่าเห็นว่านี่คือศาลเห็นว่าในชั้นนี้ยังไม่เรียกผู้ที่ถูกร้องมาไต่สวนแปลว่าอะไรครับก็แปลว่ากระบวนการยังไม่ถึงนับหนึ่งด้วยซ้ำไปที่จะเรียกผมไปไต่สวนศาลถ้าท่านเห็นว่าศาลถูกละเมิดจริงท่านต้องเรียกเราไปไต่สวนครับไม่ใช่จะไปลงโทษหรือจะมาเตือนโดยที่เราไม่อยู่ในศาลไม่ได้อยู่แล้วครับการที่ไม่ได้มีการเรียกจำเลยหรือผู้ถูกกล่าวหามาไต่สวนก็แปลว่าศาลไม่เห็นว่า มันเป็นข้อเท็จจริงที่เราละเมิดอำนาจศาลครับ ผมจึงเห็นว่าความหมายนี้ก็คือศาลท่านยกคำร้องใช่หรือไม่ และผมก็มั่นใจว่าเป็นอย่างนั้นนะครับไม่งั้นผมคงถูกเรียกไปแล้ว ทีนี้ทนายตุ๋ยให้สัมภาษณ์ต่อว่า ประโยคถัดไปนะครับแต่ศาลได้รับทราบก็ต้องรับทราบสิครับพอยื่นไปแล้ว แต่ไอ้คำนี้ผมไม่เชื่อว่าศาลพูดว่านับหนึ่งครับ ผมว่าทนายตุ๋ยพูดเอง และเริ่มนับหนึ่งจากวันนี้ไปว่าหลังจากนี้จนกว่าจะมีคำพิพากษาถึงที่สุดว่ามีอะไรเกิดขึ้นอีกไหมศาลจะพิจารณาใช้ดุลพินิจต่อไป ความหมายก็คือเรื่องอดีตจนถึงปัจจุบัน พวกเราไม่ได้ละเมิดอำนาจศาลจริงครับ จึงไม่ได้มีการนัดไต่สวน แต่ใช้ทำให้เหมือนกับว่าเราถูกเตือน ดังนั้นต่อไปจะนับหนึ่งจะดูว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกไหมศาลจะพิจารณาและใช้ดุลพินิจต่อไปในอนาคตก็แปลว่าจากปัจจุบันจนถึงจากอดีตจนถึงปัจจุบันไม่มีการละเมิดอำนาจศาลศาลจึงไม่นัดไต่สวนครับ แต่การพูดแบบนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกครับ ความหมายคือศาลท่านต้องเป็นผู้พิจารณาเองครับ ว่าใครละเมิดหรือไม่ละเมิดไม่ใช่ทนายตุ๋ยมายื่นคำร้องเพื่อให้ศาลทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ศาลท่านจะพิจารณาเองครับความหมายคืออย่างนี้ไปพูดแบบนี้ก็ราวกับว่าทำให้สื่อมวลชนมีความกังวลว่าเราถูกเตือน ผมเรียนให้ทราบว่า ถ้าจะถูกเตือนพวกผมต้องถูกเตือนในศาลครับเพราะเราไม่ได้เป็นคู่ความในคดีและศาลท่านต้องออกข้อกำหนดออกมาให้บุคคลภายนอกปฏิบัติถ้ามีการละเมิดจริง หรือสุ่มเสี่ยงว่าจะละเมิดในสิ่งที่เราไม่รู้ และมีคำพูดต่อมาว่า นี่คือคำสั่งที่ออกมาตามนี้ผมเสียดายมากเลยถ้าทนายตุ๋ยเมื่อวานพูดชัดๆไปเลยว่าศาลยกคำร้องทุกคนเข้าใจครับ แต่นี้พูดคลุมเครือ ทำให้สื่อพาดหัวผิดนะครับ แล้วไม่เข้าใจ แล้วก็มาบอกว่าผมก็เลยมาแจ้งให้ทราบแล้วก็ถือโอกาสตัดบทเลยครับแทนที่จะอธิบายคำเมื่อกี้ก็เลยพูดต่อว่าส่วนเรื่องอื่นๆขออนุญาตไม่พูดแล้วกันเนื่องจากศาลกำชับมาว่าไม่ให้มีการเผยแพร่เรื่องกระบวนพิจารณาอะไรในคดีนี้กับทางสื่อมวลชนอีก ก็แปลว่าจะไม่ขยายความเมื่อสักครู่ให้พวกเราเข้าใจครับใช่ไหมครับ มันถึงเกิดเหตุการณ์พาดหัวผิดและคลุมเครือแล้วก็พูดว่าผมพูดได้แค่นี้จริงๆเพราะศาลกำชับมา ผมอยากจะบอกว่า ถ้าศาลกำชับมาและจะพูดครั้งสุดท้ายก็ควรพูดให้ชัดๆครับเป็นสุภาพบุรุษ ตรงไปตรงมาว่าศาลท่านยกคำร้องใช่หรือไม่ ผมเรียนให้ทราบว่าการที่จะพูดว่าพวกเราละเมิดอำนาจศาลทนายตุ๋ยจะมาเป็นผู้เสียหายแทนไม่ได้นะครับ และกระบวนการที่ถูกต้องต้องเหมือนก่อนหน้านี้ครับคือสิ่งนี้ คือคดีที่คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ ถูกฟ้องนะครับ โดยใครครับไม่ใช่คู่ความนะครับ แต่เป็นผู้อำนวยการสำนักอำนวยการประจำศาลอาญาครับ เป็นผู้กล่าวหา ตามทันนะครับเป็นผู้กล่าวหากล่าวหาใครกล่าวหานายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ผู้ถูกกล่าวหาเป็นจำเลย นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วแปลว่าผู้ กล่าวหาจะต้องเป็นผู้อำนวยการสำนัก อำนวยการประจำศาลอาญาครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็เรียนให้ทราบว่า เมื่อเป็นกระบวนการนี้ ทนายตุ๋ยไม่ใช่ฝ่ายโจทก์จะต้องไปยื่นที่ผู้อำนวยการสำนักอำนวยการประจำศาลอาญาของศาลนนทบุรีครับ หมายความว่าอะไรครับผมถามว่าทนายตุ๋ยแม่นยำในข้อกฎหมายหรือไม่ เพราะการจะยื่นเองต่อศาลไม่ได้นะครับหมายความว่าจะต้องเป็นผู้อำนวยการสำนักผู้อำนวยการประจำศาลอาญานนทบุรีเป็นผู้กล่าวหาครับทนายปุ๋ยทนาย ตุ๋ยจะมากล่าวหาเองไม่ได้ครับและศาลท่านต้องพิจารณาเองดังนั้นถ้าทนายตุ๋ยยื่นตรงต่อศาลผมว่าทนายตุ๋ย ไม่น่าจะยื่นถูกต้องครับ และเมื่อยื่นแล้วศาลท่านก็ไม่นัดไต่สวนครับ ผมย้ำว่า ตามที่ทนายตุ๋ยพูดนะครับว่าศาลไม่ให้มีการกำชับมาว่าไม่ให้มีการเผยแพร่เรื่องกระบวนการพิจารณาในคดีนี้อีกกับสื่อมวลชน เพราะเรื่องนี้สุ่มเสี่ยงการละเมิดอำนาจศาลครับ ผมเรียนให้ทราบว่าตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตราสามสิบเอ็ด ย้ำอีกทีนะครับ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตราสามสิบเอ็ดเขากำหนดคู่ความครับไม่กระทำความผิดในการละเมิดอำนาจศาลเพราะคู่ความรับรู้กระบวนการพิจารณาในศาลอยู่แล้วจะเอาเรื่องภายในศาลไปพูดภายนอกและทำให้เกิดกระแสกดดันไม่ได้ครับมาตรานี้เขาถึงกำชับทนายตุ๋ยคุณแซนและคนอื่นๆที่อาจจะไปพูดกับสื่อภายนอก ต้องมีความระมัดระวังเขาถึงห้ามพูดไงครับ และจริงๆแล้วคนที่ออกสื่ออาจจะมากกว่าเราเนี่ยกลายเป็นคู่ความนะครับ ดังนั้นศาลจึงกำชับไงครับว่าไม่ให้คู่ความ ไปให้ไปให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนในกระบวนการพิจารณาอีก แต่พวกเราทั้งหมดไม่มีใครอยู่ในสำนวนนี้นะครับ พวกเราไม่รู้กระบวนการพิจารณาเราก็พูดเรื่องที่เราเห็นที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับกระบวนการพิจารณา แต่กฎหมายก็ได้กำหนดตามมาตราสามสิบสองนะครับ มาตราสามสิบสองเรียนสื่อมวลชนจะได้ไม่ต้องกลัวนะครับ มาตราสามสิบสองเขากำหนดการละเมิด อำนาจศาล เฉพาะผู้ประพันธ์บรรณาธิการหรือผู้พิมพ์ผู้โฆษณา ซึ่งหนังสือพิมพ์หรือสิ่งพิมพ์อันออกโฆษณาต่อประชาชน เป็นสิ่งพิมพ์นะครับ อันนั้นเขาควบคุมบุคคลภายนอกแต่ก็ต้องมีข้อกำหนดโดยศาลไม่ใช่เราไม่รู้เรื่องภายในแล้วเราไปพูดแล้วไม่รู้กระทบศาลท่านก็ต้องออกข้อกำหนดถ้าจะมีนะครับ แต่ศาลไม่ได้มีข้อกำหนดกับพวกเรานะครับเราก็ทำหน้าที่สื่อมวลชนตามสมควรที่เราจะต้องทำต่อไป และที่เราต้องยืนยันต่อมาก็คือว่าที่เราต้องเตือน ที่ผมเตือนเมื่อวันที่ สิบ มกราคมว่ามีต้นทุนที่ต้องแลกมานะครับ เพราะทนายตุ๋ยจะต้อง ถูกตรวจสอบจากสังคมที่เขาให้กำลังใจพวกเราในฐานะภาคประชาชนคุณหมอ และก็สื่อมวลชนว่าเขาทำหน้าที่ในการแสวงหาข้อเท็จจริง อันเป็นเรื่องสมควรแก่เหตุที่จะต้องช่วยกันทำความจริงให้ปรากฏ ถ้ามีเจตนาปิดปากสื่อ กระแสสังคมวันนี้ก็พิสูจน์แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นนั่นคือข้อที่หนึ่ง คือต้นทุนที่ต้องได้รับไปนะครับ และต้นทุนที่สองผมเตือนในรายการเสมอว่าถ้าทนายตุ๋ยทำไม่สำเร็จ จะต้องระมัดระวัง ว่าคนจะสอบถามความแม่นยำทางกฎหมายของอาชีพทนาย พรศักดิ์หรือทนายตุ๋ยว่าคุณมีความแม่นยำทางกฎหมายแค่ไหนเพียงไร ถามว่าถ้าศาลท่านไต่สวนขึ้นมาเนี่ยเพราะมีเหตุ ว่าเราจะละเมิดอำนาจศาลหรือไม่ พวกเราก็พร้อมครับเพราะเรามีข้อพิสูจน์ว่าเราไม่ได้ละเมิดอำนาจศาลเดี๋ยวผมจะชี้แจงให้ฟัง แล้วสื่อมวลชนก็ควรเลิกกลัวคำขู่จากทนายคนนี้ได้แล้วครับ ใครก็ตามที่บอกว่าทนายบอกว่า ถ้าทำไม่ได้เพราะจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้หรือจะมาพูดว่า เป็นพนักงานเป็นพยานในพนักงานสอบสวนแล้วห้ามพูดในภารกิจที่เรากำลังทำอยู่ไม่ได้เพราะจะเป็นการละเมิดอำนาจศาลให้ถามว่าจริงหรือไม่เพราะสิ่งที่เราพูดอยู่ในขณะนี้และทดลองจำลองรวมถึงกระบวนการในการยื่นกรมสอบสวนคดีพิเศษมันมาจากคดีหมายเลขดำที่ออ่าง สองห้าสี่เก้าทับสองห้าหกหกและคดีหมายเลขแดงที่ออ่างสามสี่สามหนึ่งทับสองห้าหกเจ็ดที่ตำรวจยี่สิบเอ็ดคนฟ้องคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ข้อหาหมิ่นประมาท ศาลยกฟ้องโดยเห็นว่าเจตนาของจำเลยนั้นเป็นเจตนาสุจริตวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริต เพราะการสืบสวนและสอบสวนมีพิรุธและมีเงื่อนงำมีสองคำนะครับพิรุธและมีเงื่อนงำ การที่เราเห็นว่าพิรุธเงื่อนงำสิ่งที่เราพูดมาถึงจนถึงวันนี้ก็คือสิ่งที่อยู่ในคำพิพากษานะครับ ดังนั้นเราจะไปละเมิดอำนาจศาลอีกคดีหนึ่งได้อย่างไรในเมื่อเนื้อหาสิ่งที่เราทำรวมถึงแบบจำลองที่ทำโดยมีกรมสอบสวนคดีพิเศษเป็นสักขีพยานและการแถลงข่าวการยื่นหนังสือก็มาจากฐานข้อมูลตรงนี้ดังนั้นจะเรียนให้ทราบต่อสื่อมวลชนที่ถูกข่มขู่ ให้ทราบว่าพวกเราไม่ได้ละเมิดอำนาจศาลครับ เราเดินตามนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ภาพที่มีปัญหา ไม่ว่าจะเป็นกรณีของพิรุธในเรื่องการวนเวียนวัดค้างคาวและศพอยู่เหนือท่าพิบูลไปทางทิศเหนือ รวมไปถึงบาดแผล ที่ไม่อยู่ในใบพัดเรือรวมไปถึงกระบวนการพิจารณาที่มีเส้นผม ของแตงโมบนเรือเกิดจากการตรวจสอบครั้งที่สี่โดยพิสูจน์หลักฐาน ศาลสิ่งเหล่านี้แค่ตัวอย่างที่ศาลเห็นว่า มีพิรุธ และมีเงื่อนงำการมีพิรุธเงื่อนงำจึงเป็นเหตุแห่งการจำลองสถานการณ์จากคำพิพากษานี้ไม่เกี่ยวกับคดีการ ฟ้องร้องอยู่ในขณะนี้ในคดีหลักข้อหาประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย เรากำลังพิสูจน์ว่าพิรุธและมีเงื่อนงำนั้น เข้าข่ายฐานความผิดละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือไม่ อันนี้สำคัญนะครับ เพราะถ้าเราไม่มีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์เราจะแสวงหาความจริงไม่ได้และสื่อมวลชนก็ทำไม่ได้ เราทำเรื่องนี้ครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ผมจึงเตือนไงครับว่า ถ้าขู่แล้วเนี่ยทำไม่สำเร็จระวังกระแสจะตีกลับ ผมเตือนแล้วนะครับ หลังจากนี้พวกเราก็ขอทำนำความจริงในเรื่องนี้ให้สื่อมวลชนทุกท่านทราบว่าอย่ากลัวคำขู่ ว่าพวกเรากำลังละเมิดอำนาจศาล เรามีอาชีพสื่อมวลชน สิ่งที่เราจะภาคภูมิใจที่สุดก็คือนำความจริงที่ ถูกปกปิดโดยความเท็จ มาเผยแพร่ต่อประชาชน และทำความจริงนั้นไปสู่กระบวนการจากความอยุติธรรมไปสู่ความยุติธรรม เพราะฉะนั้น การแถลงข่าวคลุมเครือเมื่อวานนี้ผมเห็นว่าจำเป็นต้องมีการชี้แจงในวันนี้ครับ